สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอจะมารีวิวที่พักที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภูเขาด้านหน้าของเรานะคะ นั่นคือดอยหลวงเชียงดาวค่ะ ซึ่งโอเคยทำคลิปนะคะ รีวิวไปแล้วเพื่อนๆสามารถหาดูได้นะ ทางอาจจะขรุขระนิดนึงนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าวิวสวยมาก วันนี้นะคะ โอขอเลือกเข้าพักที่บ้านผ่อดอยกอยดาวค่ะ เป็นภาษาเหนือโออาจจะอ่านผิดไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ คำว่าผ่อกับกอยนะคะ แปลว่ามองหรือดู โอก็คิดว่าภาษากลางน่าจะแปลว่า มองดอยดูดาว โอว่าน่าจะประมาณนี้แหละค่ะ หรือถ้าเป็นคนเหนือนะคะ มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันดีกว่านะคะ วันนี้โอจองมาเป็นหลังสุดท้ายเลยค่ะ เป็นแบบใหม่ ถ้าใครมาช่วงที่เขาทำนานะคะ โอบอกเลยว่าวิวจะได้อีกฟิลหนึ่งเลยค่ะ เพราะตรงนี้จะเขียวทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้โอก็เสียดายมากๆเช่นกัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ได้เป็นอีกวิวหนึ่งเนาะ เปิดประตูมานะคะ เราก็จะเจอตู้เย็นมีน้ำเย็นน้ำโค้กให้บริการค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในตู้กันนะคะ ภายในตู้จะมีกาแฟ ถ้วยกาแฟ เสื่อ ไดร์เป่าผม แล้วก็รองเท้าเดินในห้องน้ำสองคู่ค่ะ มุมกาต้มน้ำก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ แล้วก็มุมทานอาหารตรงนี้คือวิวดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนอกกันบ้างดีกว่าค่ะ โอบอกเลยนะว่าสวยมากๆ ด้านนอกก็จะมีตาข่ายให้เราไว้นอนเล่นนะคะ แล้วก็จะมีเบาะอยู่ด้านในสามารถนำเอาออกมาวางไว้ได้ค่ะ สวยกันไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะคะ จะเป็นเตียงหกฟุต สามารถเปิดผ้าม่านนะคะ แล้วนอนดูดอยหลวงเชียงดาวได้แบบฟินสุดๆเลยค่ะ ส่วนราวตากผ้าจะอยู่ด้านบนตู้เย็นนะ แล้วก็เรามาดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็มีไฮไลท์ เดี๋ยวโอจะพาไปดู ห้องน้ำที่นี่นะคะ จะเป็นทิชชู่ม้วนใหญ่แบบนี้เลย มีสบู่ ยาสระผม คัตเติ้ลบัดนะคะ ที่คลุมผม แล้วก็จะมีปลั๊กนะคะ สามารถนำไดร์เป่าผมมาเป่าข้างในได้ค่ะ ทางซ้ายมือของโอก็จะเป็นฝักบัวน้ำร้อนน้ำเย็นนะ แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำค่ะ นอนแช่ดูวิวได้ เริ่มเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆไปจัดที่นั่งด้านนอกรอหมูกระทะกันดีกว่าค่ะ หนาวๆแบบนี้นะคะ เซตหมูกระทะก็ต้องมาเนาะ เซตหมูกระทะนี้นะคะ เราสามารถโทรสั่งจองได้ตั้งแต่ยังไม่เข้าพัก หรือจะมาสั่งตอนเข้าพักแล้วก็ได้ค่ะ อันนี้โอสั่งไส้อั่วมาเพิ่มด้วยนะคะ ขอปิดจบคืนนี้ด้วยภาพหมูกระทะแทนนะคะทุกคน เพราะโอเดินทางมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้พักกันเลย ก็อาจจะไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เดี๋ยวโอจะเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้ามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าทำงานเหนื่อยมาทั้งปี ได้มาพักผ่อนแบบนี้คือสบายใจสุดๆเลยค่ะ บ้านผ่อดอยกอยดาวเขาเปิดเป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ ใครที่ไม่สะดวกเข้ามาพักก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปสวยๆได้ ระหว่างรออาหารเช้านะคะ โอจะพาเพื่อนๆมาเดินสำรวจที่พักกัน ซึ่งบริเวณนี้จะมีจุดถ่ายรูปนะคะ หลากหลายมุมมาก ถ้าเพื่อนๆมาในช่วงของฤดูทำนานะคะ เพื่อนๆจะได้ภาพบรรยากาศแบบนี้เลย อันนี้โอต้องขอบคุณนะคะ ภาพสวยๆจากทางเพจของที่พัก ทุ่งนาด้านล่างตรงนี้เพื่อนๆสามารถเดินลงไปเล่นได้นะคะ แต่ก็จะเดินลำบากนิดนึง เพราะยังมีตอต้นข้าวอยู่ค่ะ เดี๋ยวโอจะพยายามเก็บให้ได้ทุกมุมนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศว่าที่พักของเราเนี่ยคือเงียบสงบแล้วก็วิวดีจริงๆค่ะ แต่ถ้าใครมีเด็กเล็กๆนะคะ โออยากให้เพิ่มความระมัดระวังนิดนึง เพราะตรงฝั่งซ้ายจะมีบ่อน้ำอยู่ แต่ไม่ได้ลึกนะคะ จะมีกบ มีอะไรให้น้องๆสามารถเรียนรู้ได้ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดชมวิวและจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดที่โออยากจะแนะนำเลยค่ะ มาแล้วค่ะ อาหารเช้าของเราเป็นข้าวต้มทรงเครื่อง แล้วก็มีไข่ลวกพร้อมผลไม้นะคะ จะบอกว่ามุมทานข้าวมีหลายมุมมากๆเลย โอเก็บมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เราทานข้าวกันเสร็จแล้ว โอจะพาน้องนับดาวนะคะ ไปเล่นฉิงช้าแล้วก็จะถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ จากบ้านพักของเราให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะ